ค่ะช่วงนี้ถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ในจังหวัดราชบุรีเองเนี่ยค่ะ อากาศก็กำลังเย็นสบาย นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำตก แม่น้ำภูเขาทะเลหมอกนะคะ วัดวาอารามต่างๆ เราอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่าน และผู้ที่สนใจในเรื่องของการถ่ายภาพสวยๆ ไว้เก็บเป็นอัลบั้มที่ระลึกของตนเองเนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะที่อำเภอบางแพค่ะ ตอนนี้ทางภาคของผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จัดกิจกรรมขึ้นมาหลายตัวด้วยกันนะคะ อย่างเช่นที่ The Bloom Orchid Park อุทยานกล้วยไม้ที่อำเภอบางแพเนี่ยนะคะ ก็กำลังจะมีงานมหัศจรรย์แดนมารี เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปีนี้ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย 7 โมงเช้าในวันเสาร์และอาทิตย์ ซึ่งจะมีแสงกำลังสวยงามจนถึงเวลา 5 โมงเย็นนะคะ ในระยะทางที่ใกล้กันเนี่ยนะคะ ก็ยังมีอีกที่หนึ่งก็คือที่โรงงาน pasaya หรือว่า pasaya เอาท์เลทนะคะ ซื้อของที่ระลึกซึ่งเป็นสินค้าพรีเมียมของ pasaya นะคะ หลังจากนั้นเองเนี่ยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในใกล้ๆของโซนอำเภอบางแพเนี่ยก็ยังมีที่วัดขนอน ค่ะ ซึ่งเป็นมรดกโลก ของจังหวัดราชบุรีอีกแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถเที่ยวชมการแสดง หนังใหญ่ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ย 10 โมงเช้าสามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ แล้ววันอาทิตย์เวลา 11 โมงนะคะ ส่วนถ้าหากท่านที่ชอบนั่งเรือพายไปเที่ยวตามแม่น้ำลำคลอง ก็อยากจะแนะนำให้ไปที่คลองดำเนินสะดวกค่ะ ที่นั่นเนี่ยจะมีตลาดน้ำดำเนินสะดวกและเส้นทางวิถีคลองวิถีไทยตามรอยเสด็จ ซึ่งเราสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปตามเส้นทางของเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ แล้วก็เที่ยวชมเรื่องของสวนเกษตรแม่ทองหยิบที่นั่นด้วยนะคะ ย่านใกล้กันอีกตรงนั้นเนี่ยนะคะ ห่างกันมาแค่ไม่กี่กิโล ก็ยังสามารถจะไปชมงานได้ที่ณสถาอุทยานไทยค่ะ แล้วก็ช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีเทศกาลแห่งแสงไฟค่ะ ซึ่งจะเป็น มุมที่ถ่ายภาพได้สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีเบอร์โทรศัพท์ 032-919-176-8 ค่ะ หรือถ้าสะดวกทาง โซเชียลนะคะ ก็สอบถามได้ที่ LINE @TAT ราชบุรีค่ะ
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย